สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สามีขอมีเพิ่มอีกหนึ่งคนคฤหาสน์ น็อต วิศรุต สามีชมพู่ ไม่พอขอมีเพิ่มอีกคน หากย้อนกลับไปน็อต วิศรุตอ้อนอยากมีลูกเพิ่ม ชมพู่ตอบแล้ว เบรกหัวทิ่มรัวๆ จัดเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังที่แฟนๆ หลงรักหนักมาก สำหรับครอบครัวของดาราสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตที่ไม่ว่าจะทำอะไรขยับไปทางไหนก็ถูกสนใจจากแฟนๆเสมอ ยิ่งเรื่องลูกด้วยแล้ว บอกเลยปังมาก เพราะหลายคนรอดูความเคลื่อนไหวของลูกๆเธอเสมอ ล่าสุดไฮโซคนดังน็อต วิศรุตได้ออกมาอัปเดตรูปของตัวเอง และลูกๆทั้ง3คน ทั้งสายฟ้าพายุแอบิเกล แบบครบทุกคน พร้อมข้อความชวนลุ้นกันตัวโก่งว่าเพิ่มอีกสักคนก็ตั้งทีมฟุตซอลได้แล้ว ซึ่งทำเอาหลายคนกรี๊ดหนักและลุ้นหนักมากว่าแม่ชมจะใจอ่อน และบอกว่าโอเค จะมีน้องเพิ่มอีกไหม แต่จู่ๆแม่ก็เบรกหัวทิ่มว่าพอค่ะ ทำเอาแฟนๆหัวเราะรัวในความเบรกของแม่ทันที และบอกว่าแม่มีเถอะอยากเห็นน้องของแอบิเกล และพากันชมความน่ารักของครอบครัวนี้หนักมากเป็นต้น แต่แล้วล่าสุดจู่ๆงานก็เข้าถูกโยงเป็นนางเอกสามีมีบ้านเล็กสำหรับคู่ของชมพู่อารยา กับสามีไฮโซน็อต วิศรุตหลังจากก่อนหน้านี้ คู่ของมากกี้ป๊อกก็ถูกโยง และปัดตกไปแล้วว่าไม่ใช่คู่นั้นตามที่หลายคนเมาส์ โดยหลังจากมีคำใบ้เรื่องเอียงซ้ายมาแล้ว ก็มีคำใบ้เพิ่มกับคำว่าหนาวแสงนีออนแฮชแท็กที่ทำให้ชมพู่น็อตถูกโยง เพราะฝ่ายชายทำธุรกิจหลอดไฟ และล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงก่อนน็อต วิศรุตได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมออกมาโพสต์สตอรี่รูปลูกๆ พร้อมกับข้อความว่า see you tomorrow ซึ่งชาวเน็ตก็จับตาว่าน็อตจะออกมาแถลงพูดเรื่องนี้หรือไม่ก่อนที่จะออกมา เฉลยแล้วว่าเป็นการโปรโมทร้านเสื้อผ้า ชวนให้เข้าเรียกว่าโซเชียลร้อนระอุขึ้นมาทันที เพราะมีแต่ข่าวลือออกมาคนก็ช็อกแล้วสำหรับคู่ชมพู่น็อต เพราะเป็นคู่ที่มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆ แถมลูกๆยังน่ารักมากด้วย คนก็เลยภาวนาขออย่าให้เป็นคู่นี้เลย ความคืบหน้าล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวแทนธนชา ดาราสาวช่องวันที่ถูกโยงเป็นคนในข่าวด้วย โดยถูกชาวเน็ตจำนวนมากต่อว่าและดราม่าใส่เธอยกใหญ่ บ้างก็ตัดสินใจไปแล้วว่าเธอเป็นคนในข่าว บางก็บอกว่าออกมาพูดหน่อย บางก็บอกว่าโดนแน่ๆ ทัวร์ลงแทนแน่นอน บางก็บอกว่าแม่สวยกว่าเยอะนะ เป็นต้น อีกทั้งงานนี้ชาวโซเชียลตาไวแอบสงสัยเมื่อเห็นน็อต วิศรุตสามีของซุปตาสาวชมพู่อารยา เข้าไปกดไลค์ในรูปแทนแทบทุกรูป ทำเอาคนเข้าไปดราม่าแสดงความเห็นสนั่นว่าไม่น่าทำแบบนั้นเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ